ซื้อผัก ซื้อผักพี่น้อง <laughs> งามอันนี้ งามใส่อันใส่คุณงัวไปจังละ ผักเด้อจ้า <laughs>
แตงใหม่
เออ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เลาะก่อน เลาะก่อนหน่อยหนึ่งเฮ้ยเอ้ย ของขายบ้านเฮา สะเดาก็งามๆ 5,000 เด้อจ้า ขายจังเลย
ขายนี่
ฮะ ไปใส่ชิ้นดาดน่ะเด้ เต็งชอบใส่
ถามมันนั่น
มาเด้อจ้า เด้อจ้า <laughs> กินกับหยังเนาะเฮ้ย ข้าวเป็นตาแซ่บเนาะเฮ้ยเนาะ ไข่มดแดงน้อยเนาะเฮ้ยเนาะ ส้มผักเล่เด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ส้มบ่ คันส้มแห้งกินบ่ได้
บ่ได้ส้มจ้า จ้า จ้า
มื้อน่ะส้ม
มือใหม่ก็ได้
เอา 5,000 กีบจ้ะ
คือเบ็ดเหรอ
ฮะ
ใครกินเบ็ดกิน
คนนี่แหละ <laughs> ชอบกิน มาขายชิ้นดาดนำ อ้าว มาตอนใดวะ กูคือบ่เห็น ฮะ
อะไรซอยเฮานะแม่ เจ้าสิไป
เอา 5,000 กีบนะ ใครเหรอ นี่ใครเหรอ กูเห็นว่าตลาดเซโนอยู่ย่านา กูบอก
มากูก็บอกแม่ได้ว่า
มันเซอร์ไพรส์ กูเห็นอยู่คิวรถเมล์อยู่ คิวรถอันนี้อยู่ เอา 5,000 เออ ตลาดสวรรค์บ่ชูอยู่นะ มามื้อไหน มึงมาวานเนี้ย มื้อใดสิเมือบัดนี้ มื้อใดสิเมือ สิเมือไวแท้